สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่า PODCAST คุณเชื่อไหมคะว่า ในวัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน เคยมีเด็กชายคนหนึ่ง เข้ามาขอบวชเณรกลางดึก ไม่มีญาติ ไม่มีพ่อแม่ ไม่มีชื่อสกุล แค่เดินมาขอกราบพระแล้วบอกว่า ผมอยากบวชเณรครับ พระอาจารย์ที่อยู่เวรตอนนั้น เห็นหน้าตาเด็กก็ดูปกติ ท่าทางเรียบร้อย มีสัมมาคารวะ เลยเมตตารับไว้ ให้พักอยู่ก่อน แล้วจะจัดพิธีบวชให้วันรุ่งขึ้น แต่คืนนั้นเองค่ะ พระที่นอนอยู่ใกล้ๆ กลับฝันประหลาด ฝันว่าวัดเต็มไปด้วยแสงเขียวเรืองรอง มีพญานาคตัวใหญ่เลื้อยเข้ามากราบหน้ากุฏิ แล้วพอตื่นมาเช้า เณรที่มาขอบวชก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีร่องรอยของสัมภาระ ไม่มีแม้แต่รอยเท้าในลานดิน ทุกอย่างสงบนิ่งเหมือนไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้นเลย ใครหลายคนเชื่อว่า เณรน้อยคนนั้นไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนค่ะ ในช่วงฤดูฝนปลายปี อากาศทางภาคอีสานยังเย็นชื้น ดินก็เฉอะแฉะจากฝนที่เพิ่งซาไป วัดกลางทุ่ง วัดเล็กๆริมหมู่บ้าน ตั้งอยู่ริมลำห้วยเก่า ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างมากนัก รอบวัดเป็นป่าโปร่ง มีทางดินเข้าออกเพียงเส้นเดียว ด้านหลังวัดติดกับหนองน้ำใหญ่ที่ชาวบ้านเรียกว่าหนองนาคคำ ว่ากันว่าในหนองน้ำแห่งนั้น เคยมีชาวบ้านเห็นพญานาคเลื้อยข้ามฝั่งในคืนพระจันทร์เต็มดวง แต่ไม่มีใครกล้ายืนยัน เพราะเห็นกันแวบๆเพียงวูบเดียว คืนวันนั้นเป็นคืนที่เงียบกว่าปกติค่ะ พระอาจารย์รูปเดียวที่อยู่เวรกลางวัดกำลังจะปิดประตูกุฏิเข้านอน ขณะที่สายฝนยังโปรยปรายเป็นละอองเบาๆ ทันใดนั้นมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อก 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 เสียงไม่ดังมาก แต่ชัดเจนพอจะทำให้ท่านชะงัก พอเปิดประตูออกมา พระอาจารย์ก็ต้องแปลกใจ มีเด็กชายคนหนึ่ง นุ่งผ้าขาวเก่าๆ ยืนก้มหน้าประนมมือ น้ำฝนเปียกชุ่มทั้งตัว แต่ไม่สั่น ไม่หนาว ไม่พูดอะไรเลย พระอาจารย์ธงใบ มองเด็กชายตรงหน้าอยู่ครู่หนึ่ง แววตาเขานิ่ง แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ไม่มีแววหลอกลวง ไม่มีความเกรงกลัว ทั้งที่เป็นแค่เด็กคนเดียว เดินลุยฝนมาตามลำพังยามค่ำคืน โยมชื่ออะไรล่ะ เด็กคนนั้นตอบเพียงสั้นๆว่า ผมชื่อขุนครับ พระอาจารย์พยักหน้า แล้วพาเขาไปพักที่กุฏิไม้หลังเล็กหลังหนึ่ง ซึ่งว่างอยู่ด้านใน ก่อนจะตักน้ำให้ล้างเท้า และเตรียมผ้าขาวม้าให้เปลี่ยน ท่านไม่คิดมาก เพราะจิตเมตตานำหน้า แค่คิดว่า หากเด็กนี่ไม่มีญาติพี่น้อง วัดก็ยังพอให้ที่พัก ให้โอกาสได้เริ่มต้นใหม่ แต่ระหว่างทางเดินกลับ ท่านก็อดรู้สึกแปลกใจอยู่ลึกๆ เท้าของเด็กคนนี้เปลือยเปล่า แต่ไม่มีโคลน ไม่มีคราบดิน แม้แต่รอยเท้าบนพื้นไม้หน้ากุฏิก็ไม่มีเลย พระอาจารย์ทองใบ เป็นพระเถระอายุราวหกสิบกว่า ใจเย็นสุขุม ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ท่านเคยบวชมาแต่หนุ่ม ปฏิบัติอยู่ที่วัดกลางทุ่งมานานหลายสิบพรรษา ไม่เคยเจอเหตุการณ์ประหลาดอะไรแบบนี้มาก่อนเลย และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวคืนนั้น พระอาจารย์ทองใบ สวดมนต์เสร็จตามปกติ แล้วก็ล้มตัวลงนอนบนเสื่อผืนเก่าใต้กุฏิไม้ ลมเย็นจากฝนยังพัดโชย เสียงแมลงกลางป่าร้องประสานกันเป็นระยะ ท่านหลับตาลง อย่างไม่รู้เลยว่า คืนนี้จะไม่ใช่คืนธรรมดาอย่างที่เคย กลางดึก พระอาจารย์สะดุ้งตื่นขึ้นมา โดยไม่มีเสียงรบกวน แต่ในใจรู้สึกเหมือนมีบางอย่างมาอยู่ใกล้ ท่านลืมตาขึ้นช้าๆ แล้วมองออกไปทางหน้าต่างกุฏิ ดวงตาของท่านก็เบิกกว้างทันที เพราะสิ่งที่ท่านเห็นไม่ใช่เงาของเด็ก ไม่ใช่เงาของคน แต่มันคือเงาเลื้อยยาว เรืองแสงเขียวอ่อน เป็นสายทอดยาวผ่านหน้ากุฏิไปอย่างช้าๆ พระอาจารย์ไม่ตกใจ ท่านเพียงพนมมือแล้วหลับตาแน่น ก่อนจะพึมพำบทพาหุงมหากา ด้วยเสียงนิ่งๆในลำคอ จนกระทั่งรุ่งเช้า ท่านรีบลุกขึ้นจากเสื่อ แล้วเดินไปยังกุฏิที่ให้เด็กชายขุนพักเมื่อคืน แต่สิ่งที่พบกลับทำให้ท่านยืนนิ่งอยู่นาน กุฏิว่างเปล่า ไม่มีผ้า ไม่มีเสื่อ ไม่มีร่องรอยของการนอน แม้แต่ฝุ่นหรือรอยเท้าก็ไม่มีเลย พระอาจารย์เดินออกมาช้าๆ ยืนมองไปทางหนองนาคคำ แล้วพึมพำเบาๆว่า มาเงียบ ไปเงียบ จริง หลังจากเช้าวันนั้น พระอาจารย์ทองใบไม่ได้เล่าเรื่องเณรขุนให้ใครฟัง ท่านเลือกจะเงียบ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะใจท่านยังไม่แน่ใจว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เป็นจริงหรือเป็นนิมิต แต่เรื่องบางเรื่อง แม้จะไม่พูด มันก็แพร่กระจายได้ค่ะ สามวันต่อมา พระลูกวัดที่กลับจากกิจนิมนต์ เริ่มมีอาการแปลกๆ รูปหนึ่ง นอนละเมอ ร้องเรียกชื่อขุน ทั้งที่ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย อีกรูปหนึ่ง ฝันว่าเห็นพญานาค ตัวใหญ่ เลื้อยขึ้นมาจากหนองน้ำหลังวัด เลื้อยผ่านกุฏิแล้วแปลงร่างเป็นเณรน้อย มานั่งพนมมืออยู่ตรงบันไดกุฏิพระอาจารย์ทองใบ ฝันซ้ำกันทุกคืน ฝันเหมือนกัน ทั้งที่ไม่มีใครเล่าให้กันฟัง ทุกรูปบอกว่าในฝันนั้น รู้สึกสงบ เย็น และได้กลิ่นหอมแปลกๆ คล้ายกลิ่นดอกบัวป่าที่ไม่มีอยู่จริง และไม่ใช่แค่ในวัดค่ะ ชาวบ้านรอบวัดก็เริ่มพูดถึงเด็กแปลกหน้า มีแม่ค้าขายของในตลาดเล่าว่า กลางดึกคืนหนึ่ง ขณะเก็บของหน้าร้าน เธอเห็นเด็กเณรเดินผ่านลานวัดเงียบๆ เดินช้าๆด้วยเท้าเปล่า ไม่หันมามองใคร เธอแน่ใจว่าเห็นจริง เพราะไฟหน้าร้านยังเปิดอยู่ พอรุ่งเช้า เธอเลยมาถามที่วัดว่า เมื่อคืนมีเณรออกไปเดินข้างนอกเหรอเจ้าคะ แต่คำตอบจากพระในวัดก็คือ วัดเรายังไม่มีเณรเลยโยม นับแต่นั้นคืนขึ้นสิบห้าค่ำ พระจันทร์เต็มดวงลอยสว่างอยู่กลางฟ้า ท้องฟ้าไร้เมฆ แสงจันทร์สะท้อนกับผิวน้ำในหนองนาคคำ จนทั้งวัดดูสว่างแบบน่าประหลาด คืนนั้น พระทั้งวัดพากันไปนั่งสมาธิที่ศาลา ตามวัดปฏิบัติที่ทำกันทุกวันพระใหญ่ พระอาจารย์ทองใบนั่งอยู่ด้านหน้า ท่านหลับตานิ่ง สงบ เหมือนผืนน้ำที่ไม่มีลมไหว แต่ไม่นาน พระลูกวัดรูปหนึ่งก็สะกิดเบาๆ แล้วพูดว่า หลวงพ่อ มีเด็กนั่งอยู่ใต้ต้นโพครับ ท่านลืมตาขึ้นแล้วหันไปมอง ที่ใต้ต้นโพซึ่งปลูกไว้กลางลานวัด มีเณรน้อยรูปร่างขุนตานั่งพนมมืออยู่จริงๆค่ะ จีวรสีส้มอ่อนพาดบนบ่า ดวงหน้าเรียบนิ่ง ดวงตาหลับพริ้ม เหมือนอยู่ในสมาธิ ท่านไม่แปลกใจ เพราะท่านจำได้ชัดเจน นั่นคือขุน เด็กชายที่มาขอบวชในคืนฝนตก คนที่หายไปในรุ่งเช้าวันถัดมา แต่พระอาจารย์ยังไม่ทันเอ่ยปาก แสงบางอย่างก็เริ่มเปล่งออกมาจากร่างเณร มันไม่ใช่แสงไฟ ไม่ใช่แสงจากดวงจันทร์ แต่มันเป็นแสงเรือง สีเขียวอ่อน ที่ไหลวนอยู่รอบตัวเณรช้าๆ เหมือนม่านหมอกจากอีกโลกหนึ่ง จากนั้นร่างของเณรค่อยๆเปลี่ยนไป จีวรเลือนหาย ดวงหน้าค่อยๆจางลง กลายเป็นเกล็ดเงางามระยิบระยับ เลื้อยยาวออกไป เหมือนงูตัวใหญ่ แต่ดวงตามีเมตตา ไม่ดุร้าย เงาร่างนั้นก้มลงกราบพระอาจารย์สามครั้ง ก่อนจะเลื้อยช้าๆออกจากลานวัด มุ่งหน้าไปทางหนองนาคคำ แล้วจมหายลงใต้ผืนน้ำอย่างเงียบงัน ไม่มีเสียง ไม่มีลม ไม่แม้แต่เสียงกบร้อง ทุกอย่างเงียบสงัด เหมือนเวลาในวัดหยุดนิ่งลงชั่วคราว หลังจากเงาร่างพญานาคหายลงไปในผืนน้ำเงียบๆ พระทั้งวัดยังคงนั่งนิ่ง ไม่มีใครกล้าพูด ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะลุกจากที่นั่ง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้สึกได้ว่า สิ่งที่เพิ่งได้เห็นนั้น ไม่ใช่ภาพลวงตา มันคือปรากฏการณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีเพียงใจที่สงบพอเท่านั้น จึงจะได้เห็น หลังจากนั้นไม่กี่วัน ชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งเป็นร่างทรงนาคในหมู่บ้านใกล้เคียง ได้มากราบพระอาจารย์ แล้วบอกว่า องค์พญานาคท่านให้มาบอกหลวงพ่อเจ้าค่ะ ว่าท่านได้รักษาสัตว์แล้ว และขอขอบคุณที่เมตตา ให้ท่านได้แสดงจิตวิญญาณ เพื่อบวชแม้เพียงชั่วคืน พระอาจารย์เพียงยิ้มบางๆ ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงเบาๆว่า ธรรมะของพระเปิดให้ทุกผู้ทุกภูมิ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ในภพอื่น ตราบใดที่เขามีจิตศรัทธาแท้จริง เราก็ยินดีต้อนรับให้ได้สัมผัสธรรมเช่นกัน และเมื่อผู้ศรัทธาคนนั้นกำลังจะกลับ เขาก็หันมาเล่าอีกเรื่องให้ฟัง เขาบอกว่า พญานาคองค์นั้นเคยให้สัตย์ปฏิญาณไว้ตั้งแต่เมื่อหลายร้อยปีก่อน ว่าจะขอบวชในพระพุทธศาสนาให้สำเร็จ แต่ยังไม่มีจังหวะ ไม่มีกุศลกรรมพอจะเกิดมาในร่างมนุษย์ จนกระทั่งได้โอกาสหนึ่งครั้ง ในร่างเณร ในคืนฝนตก ในวัดกลางทุ่งอันเงียบงัน และเมื่อบรรลุจิตเมตตา รักษาศีลครบ แม้เพียงชั่วคราว ท่านก็ถอนรูป ถอนขัน กลับสู่ภูมินาคโดย เรื่องของเณรขุน ที่แท้แล้วคือพญานาค อาจฟังดูเหลือเชื่อสำหรับบางคน แต่มันก็ทำให้เราย้อนมองตัวเองได้อย่างแหลมคม เราทุกคนอาจไม่ต้องเลื้อยจากบาดาล อาจไม่ต้องเปลี่ยนร่างแปลงกาย เพื่อให้ได้มาซึ่งโอกาสในการบวชหรือเข้าใกล้ธรรมะ เพราะเราเป็นมนุษย์ ผู้ที่มีโอกาสมากที่สุดในการเข้าถึงธรรมแท้ แต่บางครั้งเรากลับเอาโอกาสนั้นไปทิ้งกับความลังเล กับคำว่าไว้ก่อน กับคำว่ายังไม่พร้อม กับคำว่าเดี๋ยวบวชตอนแก่ แต่องค์พญานาค แม้ต้องรอเป็นร้อยปี แม้ไม่ได้เกิดมาในภพมนุษย์ ยังเพียรขอเพียงแค่ชั่วข้ามคืน เพื่อได้บวช ได้รักษาศีล ได้ปฏิบัติธรรม แม้จะต้องจากไปโดยไม่มีใครรู้จัก แต่ท่านก็ยังไม่ลืมสัตยาธิฐานนั้น แล้วเราล่ะคะ เมื่อยังมีลมหายใจ ยังมีมือกราบ ยังมีขาเดินไปวัด ยังมีปากสวดมนต์ และยังมีใจที่แม้จะแตก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา วัดกลางทุ่งกลับมาเงียบสงบเหมือนเดิม ไม่มีใครเห็นเณรขุนอีก ไม่มีใครฝันถึงพญานาค ไม่มีเงาเรืองแสงใต้ต้นโพ ไม่มีเสียงเลื้อยยาวผ่านลานวัด แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือความรู้สึกที่ใครก็ตามเมื่อเดินผ่านกุฏิไม้เก่าหลังหนึ่งใกล้หนองน้ำ จะรู้สึกเย็นสงบอย่างไม่มีเหตุผล บางคนอาจบอกว่าเป็นเรื่องเล่า บางคนอาจบอกว่าเป็นความเชื่อ แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันทำให้ใจเรานิ่งลง เพราะบางเรื่องไม่ต้องอธิบายให้เข้าใจ ขอแค่รับฟังด้วยใจที่เปิดอยู่ เรื่องของพญานาคที่แปลงกายมาเป็นเณร ก็มีเพียงเท่านี้แหละค่ะ ขอให้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าผ่านหู แต่เป็นเสียงเตือนเบาๆในใจคุณ ในวันที่คุณลืมธรรมะ ในวันที่คุณห่างวัด ในวันที่คุณรู้สึกหลงทางในชีวิต บางทีแสงเขียวเรืองรองที่คุณเฝ้าหา อาจไม่ได้อยู่ใต้หนองน้ำ แต่อยู่ในใจ เรื่องที่คุณเพิ่งฟังจบไป อาจเป็นแค่ตำนาน หรือบางทีอาจยังคงมีใครบางคน เฝ้ามองอยู่ในเงามืดของความทรงจำนั้นเสมอ หากคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตาม และพบกันใหม่ในเรื่องเล่า PODCAST ที่ที่เรื่องลึกลับจะยังเล่าต่อไปในความเงียบ